กราบสวัสดีค่ะแม่ดาวค่ะ
จ้าสวัสดีจ้า
ค่ะกราบสวัสดีค่
สวัสดี
สวัสดีค่
ะป้าดาวค่
สวัสดีค่
ะ
สวัสดี
ะ
ะ
ค่ะ
ค่ะวันนี้ก็เดินทางมาติดตามตัวเลขความฝันของแม่ดาวเนาะค่ะ หลังจากที่ห่างหายไปโดนค่ะท่านผู้ชม มาวันนี้แม่ดาวเพิ่นฝันแล้วค่ะ เรื่องเล่าวสิเป็นจังไดก็ให้คุณแม่เพิ่นเว้าให้ฟังเนาะค่ะฝันจังไดคะคุณแม่
จ้า ที่อั่นไปทำบุญมาเนาะยามมื้อแลงก็มามื้อฝนตกอะนะก็เลยมานอนนอนบ้านที่นี่ก็มาสวดมนต์หยังแล้วก็นอนมาก็นอน นอนบัดนี้ฝันว่าอันโอ้ยอันผู้กาสิมีโชคมีลาภอีหลีก็ให้ผู้กาฝันเด้อผู้กาไปเฮ็ดบุญมาอิหยังสินะ
ค่ะ
ถ้ามันถือเลขถือเบอร์ก็สิได้ <coughs> ไปเฮ็ดซอยอิหยังสร้างซอยเพิ่นจังซี่นะ
ค่ะ
บัดที่นี่อั่นกลางคืนมาก็เลยฝันฝันว่ารถคันนี่ล่ะของพ่อใหญ่ไม้นี่มันแล่นหมุนไปหมุนมาอยู่นะ
อืม
อ๋อ
อันรถคันนี่นะ
ค่ะมีคนขับบ่
บ่มีผู้ใดขับเด้
อ๋อแต่ว่าเพิ่น
แต่มันก็หมุนหมุนมาแดงก็หันหน้ามาทางนี้หมุนไปมาแดงก็หันหน้ามาทางนี้จังซี้นะ
อืม ค่ะ
บ้านนี้อั่นก็เลยว่าเอ้าผู้ใดล่ะขับรถเด่นมันคือหมุนไปหมุนมาอยู่ก็เลยว่านะบัดที่นี่หลานมันก็เลยนอนนอนนำว่าซั่นซะมันหูเมื่อขึ้นมามันก็อันตีนมันก็ตีกับอันนั้นเตียงเนาะ
ค่ะ
ก็เลยสะเดิดขึ้นก็เลยหูเมื่อเอ้ากูฝันตัวนี่ก็เลยว่าฝันบ่ยาวเด้ฝันสั้นๆ
ค่ะ
รถนี่แล่นหมุนอยู่หน้าบ้านคุณแม่นี่
นี่หมุนอยู่แถวๆนี่แหละเดินนี่แหละ
คือรถนี่ก็สตาร์ทเครื่องติดเครื่องหมุนไปหมุนมา
เพิ่นก็แล่นแล่นไปก็แล่นกลับมาแล่นไปหั้นก็แล่นกลับมาจังซี้นะ
ค่ะมันในความฝันเจ้าของเพิ่นเห็นบ่คุณแม่
บ่เห็นเจ้าของเพิ่นเห็นแต่รถมันแล่นกลับไปกลับมาแต่ว่าบ่มีคนขับนะ
อืมค่ะ
แม่ก็บ่ได้ไปดับไว้หรือไป
บ่มันก็หยุดเองมันแล่นมามันก็หยุดไว้ถ้าแนมเบิ่งมันก็แล่นกลับไปก็กลับมามันก็หยุดจังซี้นะ
บ่ได้ขึ้น ค่ะ
ก็เลยรู้เมื่อ
แต่ว่าทุกเทื่อที่เพิ่นสิหยุดนั่นหมุนรอบแล้วเพิ่นสิหันหน้ารถหนีมาทางคุณแม่
หลาน แม่น
เป็นรถกระบะเลยเนาะ
แต่ว่า แม่นแต่ว่าทะเบียนรถเพิ่นมัน1743
1743
ตัดเอาเนาะคุณแม่เนาะ
แม่นก็ตัดเลนเอา
คันแม่น คันแม่นคุณแม่มักเลขสี่ตัวนี่มักตัวใดแหน่
ก็แม่น สี่ตัวนี่บ่มันคือว่าหันก็มัก43เนาะ4 4
ค่ะ อืม
43แล้วก็74นี่แหละ
4374
17ก็มันตัด มันก็
43 74 17
17เลขรถเพิ่น
อ๋อค่ะ
เพราะว่า17มันก็เข้าบ้านเลขที่
โอ้บ้านเลขที่คุณแม่นี่เท่าใด
176
176ก็เลยมัก17
แม่น แม่น
อืมค่ะ แต่ว่าในความฝันนี่รถหมุน
เพราะว่า
หมุนรอบตัวแล้วก็หยุดหมุนรอบตัวแล้วก็หยุด
ข้อยว่าจั่งใดก็เลขมันก็อยู่ในหั้น
อยู่ในหั้นล่ะเนาะ
แม่น
คล้ายๆว่าให้เราหมุนเอาเนาะ
เพราะว่าบ่เคยฝันจักเทื่อนะ
ค่ะ
เพียงแต่ไปแบบว่าไปเฮ็ดบุญอยู่วัดมาจั่งซี้นะก็เลยมาฝัน
ค่ะ
ไป
ซึ่ง
ไปทำบุญอยู่วัดนี่ขี่รถคันนี้ไปบ่คุณแม่
ก็
บ่ขี่รถแม่รถไป
อืมค่ะ
คนละคันเนาะ
คนละคันแต่ว่าคันนี้มันก็จอดอยู่เรือน
แต่ว่าเคยฝันเกี่ยวบ่
เคยฝันเกี่ยวเพิ่นอยู่ตอนนั้นก็ได้มันออกตอน47ถึง74
ออกแม่นบ่
อืม
ค่ะมางวดนี้ก็ฝันเกี่ยวอีกเนาะ
แม่นก็ฝันเกี่ยว
ก็บ่แน่เพราะว่าเพิ่นหมุนคือสิหมุนเอาอยู่ในหั้นเนาะ
เพราะว่ามันโดน แม่นมันโดนแล้วบ่ฝันเกี่ยว
แต่ที่สำคัญเพิ่น
เพิ่นขี่หมุนเนาะเฮาต้อง
หมุนค่ะ
อืม
หมุน
สำคัญที่หมุนเนาะ
แม่น
หมุนแล้วก็ข้างหน้าเพิ่นมาหยุดให้
ข้อยว่ามันต้องหมุนอยู่หั้นนะ
ค่ะ
แม่เห็นเนาะ
แม่น
เพิ่นเอาทางหน้ามา
เอาทางหน้ามาเอาทางหน้ามันก็รู้สึกเป็น
สงสัยสิมาเด็กหน้าเนาะ
43 47 บ่
ค่ะมาข้างหน้ามา
บ่ซั่นบ่ 52
4347บ่คุณแม่
อืม
ที่คุณแม่มักนี่
นี่แหละ
43 47
17 นี่แหละเพราะว่า
43
17
17มันเกี่ยวกับบ้านเลข
4
โอ
ที่ข้อยเพราะว่ามัน
3 1
้
หันหน้ามาทางบ้าน
7 4 3ทะเบียนรถ
ค่ะ
43 47
17
17อ๋อค่ะ มักสามหางนี่
แม่น
ค่ะ
บัดนี้ในความฝันของคุณแม่นั่นก็ฝันแค่นี้แม่นบ่คะ
แม่นฝันแค่นี้บ่ได้ฝันยาวฝันหยัง
ค่ะ
แล้วไปทำบุญเดี๋ยวคุณแม่ได้เลขธูปเลขหยังมาบ่
บ่เพราะว่าไปขนดินใส่เจรอบเจดีย์นะพากันไปเฮ็ดเจดีย์อยู่พู้นอยู่ศรีเชียงใหม่
อืม
บัดนี้ธูปของคุณแม่ที่เคยจุดได้จุดหรือยังคุณแม่
งวดนั้นบ่ได้จุด
บ่ทันได้จุดเนาะค่ะเนาะ
บ่ได้จุดบ่ได้จุดมานี่หลายงวด
อ๋อค่ะ
แต่ว่างวดก่อนน่ะจุดได้641มันก็มาออก40
ค่ะ
อืม
มันบ่ได้ซื้อ
ออกลงเนาะคุณแม่เนาะ
เออมันออก
ค่ะ
ก็มัก42แล้วซื้อขึ้น42เนาะว่าหั้น
วันนี้มีตัวมักบ่คุณแม่เลขมักส่วนตัว
ช่วงนี้บ่ทันได้มักตัวใดแต่ว่าก็อยู่ในรถเพิ่นน่ะ
ค่ะก็เอาตัวคุณแม่ว่าเนาะ
ค่ะ เออ
เอาไปตัดเด่นเนาะค่ะเนาะ
17 74 43นี่ล่ะ
แม่นเอามาตัดเลนเอาเพราะว่า
ค่ะ
ค่ะ
มันหมุนกลับไปกลับมานะ
เพราะว่าเพิ่นมาหมุนเนาะ
มันหมุน
เฮาก็หมุน
หมุนเท่าใดมันก็หันหน้ามา
ค่ะ
หมุนบ่ใดมันก็หันหน้ามานะมันแล่นแบบแล่นไปก็แล่นกลับมาแล้วก็หมุนหันหน้ามาทางเรา
ค่ะ ค่ะค่ะความฝันของแม่ดาวมีหยังเพิ่มเติม
บ่จ้ะ
ค่ะข
มีแค่นี้
อบคุณแนวทางความฝันแนวทางตัวเลขให้ท่านผู้ชมทั้งบ้านของเฮาได้รับชมรับฟังเนาะค่ะเนาะค่ะขอบคุณแม่ดาวหลายๆค่ะขอบคุณค่
จ้าสวัสดี
ค่ะขอบคุณ
ขอบคุณ
ะ
ค่
ค่
ค่ะ
ขอบ
ะ
ะ
คุณค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้จ่าป้อกะสิมาสรุปตัวเลขของแม่ดาวให้ท่านผู้ชมทางบ้านเบิ่งเนาะค่ะเนาะเลขทะเบียนรถ1743ค่ะบ้านเลขที่176ค่ะตัดเลนเอานี่คุณแม่ดาวเพิ่นมัก17 74แล้วก็43เนาะค่ะเนาะให้หมุนเอาในเลขทะเบียนรถนี่ล่ะค่ะท่านผู้ชมจั่งใดก็ให้โชคให้หมานนำกันเนาะค่ะเนาะเป็นเลขประจำงวดวันที่1กรกฎาคมค่ะ2567ค่ะท่านผู้ชม คุณแม่ดาวนี่เพิ่นฝันเห็นรถกระบะของน้องชายเพิ่นค่ะหมุนรอบตัวเองเลยค่ะท่านผู้ชมหมุนหมุนแล้วก็มาหยุดตรงหน้าของคุณแม่ดาวเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็เลยคิดว่าตัวเลขนี่อาจจะออกหมุนวนเวียนอยู่ในเลข4ตัวนี่ล่ะค่ะเป็นเลขทะเบียนรถกระบะตัวนี้เนาะค่ะเนาะ1743ค่ะจั่งใดก็ให้ท่านผู้ชมทางบ้านโชคหมานกับตัวเลขของแม่ดาวเนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้จ่าป้อกะขอขอบคุณท่านผู้ชมค่ะที่กดเข้ามารับชมรับฟังเนาะค่ะเนาะเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามค่ะถ้ายังบ่กดติดตามช่องจ่าป้อจ่าป้อกะขอฝากช่องเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะอย่าลืมกดติดตามค่ะเพื่อที่สิบ่พลาดตัวเลขแนวทางความฝันดีๆค่ะถ้ามีตัวเลขแนวทางความฝันเด็ดๆอยู่ไสจ่าป้อกะสิไปติดตามมาฝาก FC ทางบ้านคือเก่าค่ะ สุดท้ายนี้ก็สิลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้เนาะค่ะเนาะแต่ก่อนสิไปก็ขออวยพรให้ FC ช่องจ่าป้อมีแต่ความสุขความเจริญค่ะคิดสิ่งใดหวังสิ่งใดก็ให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกอย่างค่ะท่านผู้ชมถูกเลขรวยๆทุกคนเนาะค่ะเนาะโชคดีกับตัวเลขของคุณแม่ดาวค่ะเลขทะเบียนรถเพิ่น1743ค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ